สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้ออกมาสองคนกับแฟนครับ ไอ้โรคจิตไม่มาซะแล้วเมื่อวานขับรถหลับในผม จะพาเขาลงถนนเลยไม่มาเลยสงสัยจะเข็ดครับ <laughs> หลับในเมื่อวาน เข้าล่องรถฉแลเกือบล้มเลยครับโหถ้าล้มหมดเลยมีเละหมดไม่ได้อะไรกันด้วยรถก็พังด้วยครับ อดหลับอดนอนด้วยครับกลางคืนเข้าเวรกลางวันออกหาอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผ่านไปแล้ว มีวันนี้มาสองคนกับแฟนครับ เจอหนึ่งลังครับผม อยู่ต่ำๆครับลังใหญ่ครับผมไปไปดูครับ นี่ครับผม หัวน้ำเบลเลอร์นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเขาครับผมหาแถวบ้านนะครับ ไปอ่าแฟนเอิญมาบอกเจออีกแล้วลังนึง เดี๋ยวผมขอตีลังนี้เลยครับอ่ะเสร็จแล้วครับตีออกมาแล้วครับ นี่ครับผม สวยตัวอ่อนเต็มลังเลยครับอันนี้ไม้ทาบครับแตกเนี่ยครับหามิมก็หาง่ายๆครับไม่ได้หายากเลยเลาะตามชายคลองนะครับผมผมก็บอกทุกคลิปนะครับไปเดี๋ยวไปตีรังที่เมียเจอครับอ่ะมาถึงรังที่แฟนเจอครับผม นี่ครับหัวน้ำเบลเลอร์เลยครับปิดหัวน้ำไม่มิดเลยครับนี่ครับโอ้โหสวยครับผมไปขอตีครับนี่ครับเต็มแผ่นอีกแล้วครับผมเหมือนรังแรกเลยหัวน้ำเป็นไงครับเบลเลอร์ครับผมดูดูตัวครับอ่ะไปครับวันนี้มาสองคนกับแฟนสวยงามครับผมอ่ะเดินมาไกลอยู่ครับนู่นครับที่นิ้วผมเลยรังไม่โตครับผมไปขอตีครับโอ้โห <laughs> รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่ใหญ่ครับเหมาะๆนะครับเดินมาไกลนะวันนี้นะครับบอกอีกรอบมาสองคนกับแฟนครับเจ้าโรคจิตไม่มาซะแล้วสงสัยจะเข็ดตอนที่ผม <laughs> ขับรถหลับในเนาะ <laughs> นี่ครับนี่ครับหัวหน้าใหญ่ครับผมไปขอตีครับไม่ได้หาต่อครับผมโอ้โหลังที่สามไม่อยากโชว์เลย <laughs> สวยครับสวยจัดเลยนี่ครับ <laughs> อ่อนน้ำน้อยโอ้โหเรารู้ว่าหัวน้ำใหญ่แต่น้ำทั้งนั้นเลยครับเนี่ยน้ำเยอะครับผมไม่มีตัวอ่อนอ่อนจัดเลยตัดมาฮะไปให้แฟนกินครับผมไปครับ อ่ะมาถึงรังที่สี่ครับผม <laughs> เมื่อกี้บินออกไปรับผมเลย ผมเลยตามมาครับนี่ครับผม นี่โลโลครับผม หลังที่สี่ครับ เต็มแผ่นอีกแล้วครับทรงนี้นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวขอตีก่อนเลยครับ เอ๊ะ รังสวยยังไม่ได้ไปไหนเลยคนรับไม่รู้ไปไหนครับ ไปครับตีแป๊บครับ อ่ะรังที่สี่ รู้ว่าเต็มแผ่นครับถอดครับผม ตัวอ่อนตรงกลางนะครับผมสวยดูน้ำครับ อ่ะไปครับเดี๋ยวหาต่อครับผม อ่ะตอนนี้ขึ้นมาบนครับข้างล่างเดินไม่ได้แล้วครับ น้ำ เนาะ ก็สี่รังนะครับผม ไปเดี๋ยวเผื่อเจอรังที่ห้าถ้าไม่เจอก็ ไม่เจอนะครับ <laughs> ไม่เจอก็คือไม่เจอ เนาะ ไปครับไปดูเนี่ย ถ้าคลองแห้งผมก็จะเดินข้างล่างนะครับ ถึงจะเห็นมิม ถ้าเดินข้างบนมันไม่ค่อยเห็น ป่ามันบังครับผม เนี่ย หามิมก็หาแบบนี้นะครับ หาคลองดีกว่าไม่ต้องมาขึ้นให้เมื่อยให้เหนื่อยนะครับที่ราบมัน มีมันอยู่สูงเมื่อวานผมเจอหลายรังเลยครับ สิบกว่าครับแต่ไม่เอา สูงทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันใช้เวลาครับรังใหญ่ๆใหญ่งั้นเลยเมื่อวาน ที่ดงนะครับเมื่อวาน ไม่เอาเลย มันสูงนะครับบางทีต้นหนึ่งสองรังมี สามรังมีครับต้องคนขึ้นต้นไม้เก่งๆครับ ถึงจะ ได้นะครับผมไม่ค่อยเก่งขึ้นต้นไม้ไม่ค่อยเก่ง เวลาขึ้นแล้วมัน คอยจะผวาครับมัน ยังไงอะ เวลาลมมันพัดก็โชกเงี้ยผมคอยจะผวากลัวกลัว กลัวตกพูดง่ายๆนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมาเถอะ มีร้อยลังก็หมดครับ นะครับเดี๋ยวดู ดูอีกสักหน่อยถ้าไม่เจอก็ จบคลิปเลยครับผม อ่ะสรุปว่าเจอสี่ลังครับผม สวยๆ แล้วมาเจอคนลอยตีผึ้งครับผมนี่ครบ แต่ไม่รู้ตีตรงไหนครับ <laughs> ลอยครบมาดักตรงนี้ครับผม อ่ะไปครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เลยครับผม ได้สี่ลังนะครับ ไว้ชมคลิปหน้า นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับที่ ชมคลิปผม นะครับ ไปครับ ผม สวัสดีครับผม